สวัสดีครับวันนี้พบกับ Wongautocar เช่นเคยนะครับ วันนี้ Wongautocar จะพาเพื่อนๆมาทดสอบระบบ Adaptive Cruise Control Stop and Go นะครับที่มีมาให้ในรถยนต์ BMW 630i GT M Sport นะครับผมเป็นตัวโมเดล LCI นั่นเองนะครับ เรามาดูกันดีกว่านะครับผมว่าตัวรถจะ ทำประสิทธิภาพ เป็นอย่างไรนะครับ การใช้งานจะง่ายหรือเปล่านะครับผม เรามาเริ่มกันเลย ก่อนหน้านี้เนี่ยเราได้ทดสอบตัวที่เป็นของ 530e M Sport ไปแล้วนะครับ ซึ่ง pattern การวางต่างๆของพวงมาลัยเนี่ยก็จะอยู่เหมือนกันตรงนี้นะครับผม การหลักการทำงานเหมือนกันเลยกับที่ผมรีวิวไปแล้วนะครับ แต่ว่า ตอนนั้นเนี่ยอาจจะไม่ได้รีวิวแบบติดขัดขนาดนี้นะครับ แล้วก็ ไม่ได้รีวิวแบบละเอียดแบบเจอหลาย ๆ สถานการณ์วันนี้เราก็ลองมาเจาะกันให้ดูนะว่าจะทำงานอย่างไรเนาะ ก่อนอื่นเลยนะครับผมมันจะมีปุ่มตรงนี้นะครับ เป็นรูป ไมล์รถแล้วก็เป็นรูปรถนะครับ เรากดแค่ปุ่มเดียวเท่านั้น ระบบจะเริ่มทำงานทันที กดปึ้ง เห็นไหมครับ ในหน้าจอจะมีสัญลักษณ์ตัว Adaptive ขึ้น แล้วก็จะเป็นรูปรถขึ้น แล้วก็มีขีดๆนะครับ ตัวระยะห่างของตัวรถเนี่ยจะสามารถตั้งได้ด้วยกันทั้งหมด เดี๋ยวนะ รถผ่านหน้า จะตั้งได้ด้วยกันทั้งหมด 4 ขีดด้วยกัน การเพิ่มระยะจะอยู่ซ้ายมือกับขวามือตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราลองกดปุ๊บ นี่เห็นปะเพิ่มเป็น 3 ขีดปุ๊บ เพิ่มเป็น 4 ขีดนะครับ แล้วเราลองกดลบดู คือถ้าสมมติว่าวิ่งในเมือง หรือแบบช่วงจังหวะรถติดๆแบบเนี้ย ผมจะแนะนำว่าให้เพื่อนๆเซตไว้สัก 2 หรือ 1กำลังสวยครับ เพราะว่าถ้าเพื่อนๆเซตให้มันต่ำกว่านี้เนี่ย นี่เมื่อกี้มันกระพริบนะครับ ว่าตัวรถมันมีการเคลื่อนไปข้างหน้าแล้ว คือถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆเซตเยอะกว่านี้นะครับ มันจะมีอาการ ช้าของการ follow กับคันหน้าครับผม นี่ แล้วก็ความเร็วผมจะถ้าในเมืองจะตั้งสักไว้ประมาณ 50-60 นะครับ เพราะ 30 บางทีมันช้าเกินไปนะครับผม ตอนนี้ผมไม่ได้ แตะคันเร่งไม่ได้เหยียบเบรกใช้การ control จากตรงนี้หมดเลย แล้วก็ให้ตัวระบบของตัวรถเนี่ยเขาทำงานไปนะครับ ใน Head Up Display ก็มีขึ้นนะครับผมบางทีเราไม่ต้องมาเหลือบมองตรงนี้เนาะใน Head Up Display ก็จะขึ้นสัญลักษณ์เหมือนกันเลย กับตรงที่เป็นรูปรถแล้วก็เป็นขีดๆนะครับ แล้วก็ เขาจะขึ้นกิโลเมตรนะครับ ว่าเราเซตไว้เท่าไหร่ มันจะมีสัญลักษณ์เล็กๆอยู่นะครับผม ถ้า เราเซตไว้นานแล้วไอตัวคำว่า ความเร็วที่เราเซตไว้เนี่ยมันจะหายครับผมเป็นสีเขียวฮะ ตอนนี้เพื่อนๆอาจจะยังไม่เห็นผม <laughs> เล่าให้ฟังอาการว่าเป็นยังไงเพราะว่าในหน้าจอเนี่ยมันจะขึ้นเหมือนกันกับในหน้าจอเรือนไมล์เลยว่าเป็นรูปรถมีขีดๆแล้วก็ข้างใต้จะเป็นความเร็วณปัจจุบันตอนนั้นนะครับแล้วก็ทางขวามือมันจะเป็นสัญลักษณ์ Adaptive ทำงานแล้วก็จะเป็นรูปความเร็วที่เราเซตไว้นั่นเอง และในหน้าจอเช่นเดียวกันครับผมเขาก็จะขึ้นขีดสีเขียวเห็นไหมครับคำว่า60ก็คือเราเซตไว้อยู่ที่60กิโลเมตรต่อชั่วโมง นี่ทำงานง่ายครับแล้วก็ ค่อนข้างเคลื่อนไปกับคันหน้าได้อย่างรวดเร็วนะครับผมเดี๋ยวตรงนี้ให้เข้าไปก่อน เบรกให้เข้าไปก่อน โอเค เพราะว่าข้างหน้าค่อนข้าง รถติดนะครับ แล้วเราก็มากดรีซูมปึ้ง นี่เห็นไหม ระบบทำงานแล้วนะครับ เดี๋ยวเราลองให้เขาจอดหยุดสนิทดูก่อนว่าเขาจะ stop and go หรือเปล่านะครับผม ซึ่งหลักการทำงานเนี่ย จะค่อนข้าง ใช้งานง่ายครับผมแล้วก็ไม่ได้ กดหรือทำงานอะไรมากยากมากนักนะครับผมค่อนข้างชอบนะมัน คิดเร็วทำเร็วแล้วก็ ตัวเรดาร์เขาทำงานได้ผลครับผมแล้วก็มีการ Adaptive ได้อย่างรวดเร็วนะครับตอนนี้ระบบ standby อยู่นะครับผมตัวมันยังขึ้นสัญลักษณ์รูปรถในหน้าจอเนาะฮะ เรามาอธิบายส่วนอื่นก่อนดีกว่านะฮะเซตนี่ก็คือบางครั้งเนี่ยเราอยากที่จะปรับเปลี่ยนความเร็วโดยที่เราใช้คันเร่งนะตอนนั้นนะครับผมเราขี้เกียจมานั่งดันนะครับแล้วก็กดเซตมันก็จะเป็นความเร็วที่เรา ใช้ณตอนนั้นความเร็วปัจจุบันณตอนนั้นนะครับส่วนตรงนี้ก็ที่พูดไปกดทีเดียวก็คือเป็นการเปิดฟังก์ชัน Adaptive นั่นเอง Limit เนี่ยคือจะล็อกความเร็วนะครับสำหรับคนที่ขับระยะทางไกลๆยาวๆนะครับผมไม่อยากให้ความเร็วมันเกินเท่าไหร่เราก็ set limit ไว้นะครับผม ส่วนนี่ซ้ายมือกับขวามือเป็นระยะห่างเนาะ บวกและลบตรงนี้นะครับผมที่เป็นลูกกลิ้งตรงนี้เนาะถ้าเราดันเบาๆมันจะเป็นการเพิ่มทีละหนึ่งนะครับถ้าเรากดไม่ใช่ถ้าเราดัน นี่ มันมีรูปรถว่าไปนะครับผมแต่ว่ามันไม่ follow ไปให้เราแฮะ มันจะไม่เหมือนกันกับตัว iX3 ที่ผมเอามารีวิวนะ จอดแบบจอดแช่นานมากนะมันยังแบบ stop and go ให้ไปอ่ะ แต่นี่คือแบบจอดแช่ปุ๊บมันขึ้นสัญลักษณ์ว่ารูปรถไปครับเราต้องแตะคันเร่งเพื่อให้ตัวรถไปหรือว่ากดรีซูมครับ มันจะไม่เหมือนกันนะ เดี๋ยวเราเลี้ยวก่อนไปกลับรถก่อน เนี่ยพอโค้งมาเขาก็ยังเจอรถคันข้างหน้าอยู่นะครับ แต่แบบแอบสงสัย Stop and Go ของเขามันจะ ไม่เหมือนกับ iX3 ที่ผมเอามารีวิวจริงๆอ่ะ อันนั้นน่ะคือ เพื่อนๆไปหาดูได้นะ ผมมีทำไว้แล้ว เราจอดติดไฟแดงอย่างนานอ่ะ เขาก็ยังแบบเคลื่อนตัวให้เราโดยที่เราไม่ต้องแตะคันเร่งนะครับ แล้วก็ตัวนั้นอาจจะวิ่งตามล็อกเลนได้ผลมากๆเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราหาที่กลับรถก่อน แล้ว พูดตรงนี้ก่อน ที่เป็นลูกกลิ้งตรงนี้นะครับผม มันจะเป็นการปรับความเร็วเพิ่มและลดนะครับ ถ้าเราดันขึ้นเบาๆ หรือดันลงเบาๆ มันจะเป็นการเพิ่มและลดทีละ10เป็นการเพิ่มและลดทีละ1เนาะ โอเค นี่ <laughs> มันเป็นการเพิ่มและลดทีละ1นะครับ แล้วถ้าเราดันหรือดันขึ้นหรือดันลงที่มันมีสลักนะครับผม มันจะเป็นการเพิ่มทีละ5นั่นเองนะครับ resume แล้วก็ cancel บางคนไม่อยากจะใช้เท้าเพื่อเพิ่มหรือลดความเร็วนะครับผม เราก็ เพิ่มเป็นการปลดล็อกหรือว่า เริ่มนะครับ เราก็ใช้ตรงนี้ก็ได้นะครับผม โดยที่เราไม่ต้องมาใช้เบรกนั่นเองนะครับเดี๋ยวหาที่กลับรถก่อน ระบบยัง standby อยู่เราก็กด resume ปึ้ง นี่เห็นนะ กลับมาทำงานแล้วนะครับ ยังค่อนข้างสงสัยกับตัว Stop and Go ของเขานะครับผม อาจจะ ไม่ได้จอดค้างสนิทหรือเปล่า คือโดยตามหลักแล้วเนี่ย การ ทำงาน Stop and Go เนี่ย มันจะต้องจอดนิ่งสนิทปุ๊บ แล้วก็พอคันหน้าเคลื่อน ระบบก็เคลื่อนตามให้เรานะครับ เพราะว่า ตัวระบบเนี่ยเขายังขึ้นโชว์สัญลักษณ์ของรูปรถอยู่เลยว่าเจอคันข้างหน้านะฮะ แต่การ follow กับคันหน้าค่อนข้างเสถียรนะครับผม เร่งเบรกเร่งเบรกเหมือนกับเราใช้คันเร่ง ในการ ขับรถโดยปกติเองอะฮะ เนี่ยเบรกก็เหมือนกับเราเบรกเองอย่างเงี้ย แต่เนี่ยระยะมันจะใกล้นิดนึงนะครับผม อย่างที่ผมบอกผมตั้งไว้2ขีดนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้แหละ อันนี้ไม่ได้เบรกนะฮะ เห็นว่าระบบยังทำงานอยู่นะครับผม เขาจะจับ คันข้างหน้าเราอ่ะ ถึงแม้ว่าเราเปิดไฟเลี้ยวเขาก็ยังจับ ทั้งด้านหน้าเราแล้วก็ทางด้านข้างเรานะครับ พอด้านข้างเราเริ่มเป๋เข้ามาในรัศมีของเรดาร์ที่เขาเจอเนี่ย เขาก็จะเบรกให้เราแบบเมื่อกี้แล้วครับผม แต่ถ้าเดี๋ยวเราลองแบบ ถ้ามีโอกาสนะแบบมอเตอร์ไซค์แบบปาดเข้ามาแบบกระชั้นชิดนะครับ เราจะดูว่าตัวรถจะเบรกให้หรือเปล่านะฮะ เดี๋ยวลองหาจังหวะดู เนี่ยถ้าเจอแยกทางโค้งเจอสามแยกเจอสี่แยกนะครับผมหรือว่าเจอทางโค้งเนี่ยผมจะแนะนำว่าให้เพื่อนๆปลดนะครับผมกด cancel ปึ้ง เพื่อที่จะเรา เลี้ยวได้โดยตัวเองนะครับผมอย่าระบบเขายังไม่ได้เสถียรในการแบบหักเลี้ยว 90 องศาขนาดนี้นะครับผม รถเยอะ โอเคพอกลับมาก็รีซูมปึ้ง เห็นไหม เจอไวมากครับเจอรถมอไซค์ไวมากนะครับ ตัวนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้เหมือนกับ ระบบใหม่ๆของทาง BM อย่าง iX3 นะครับเช่นเขา iX3 เนี่ยจะอ่านออกเลยว่าเป็นมอไซค์จะอ่านออกเลยว่าเป็นรถบรรทุกนะครับเขาจะมีขึ้นตัวรูปสัญลักษณ์ในหน้าจอเลยว่าเป็นอะไรเป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม แต่ตัวนี้ยังขึ้นเป็นแค่รูปสัญลักษณ์รถเนาะ เราใช้คันเร่งช่วยเขาหน่อย ตอนนี้มันช้าไปหน่อยนะครับ เห็นไหมพอใช้คันเร่งช่วยปุ๊บไอ้แถบสีเขียวๆมันจะหายไปคือตัวระบบ Adaptive เนี่ยเขาเหมือนคล้ายๆ standby อยู่แต่ว่าปลดการทำงานล็อกความเร็วนะตอนนั้นให้เราชั่วคราวครับพอเราปล่อยคันเร่งปุ๊บก็จะกลับมาเหมือนเดิมนะฮะ เดี๋ยวนะครับ โอเคกดรีซูมปึ้ง ตัวเนี้ย ที่จริงเนี่ย ในรุ่นนี้นะครับผม 630i เนี่ยมันจะมีตัว เขาเรียกว่า กันออกนอกเลนใช่ไหมครับผมระบบช่วย บังคับไม่ให้ออกนอกเลนนะครับผมซึ่งเวลาเราขับรถไปทับเส้นเลนหรือว่าลืมเปิดไฟเลี้ยวอะไรพวกนี้ตัวระบบครับเขาจะประคองตัวรถกลับมาให้ ยังเส้นจราจรที่เราขับอยู่นะครับในช่องจราจรที่เราขับอยู่ แต่ที่จริงเนี่ย ตัวนี้เนี่ยถ้าเขาใส่มาพร้อมกับตัว LTA นะครับหรือว่าตัว Lane Keep ที่เราทดลองใน 630ที่ลองใน iX3 เนี่ยผมว่ามันจะ perfect มากๆเลยนะครับผมตัวนั้นคือเสถียรจริงๆนะฮะ โอเคนี่ เราเพิ่มความเร็วปุ๊บ เราลองดันเบาๆปุ๊บ เห็นปะ ดันเบาๆจะเป็นการเพิ่มทีละหนึ่งนะครับ ผลักลงปุ๊บ นี่เห็นป่ะในหน้าจอมันจะขึ้นรูปสัญลักษณ์ที่เป็นถ้าเขาเจอเส้นจราจรเนี่ยมันจะขึ้นสีเขียวแล้วเป็นรูปเส้นประแล้วก็เป็นรูปรถแบบนี้นะครับถ้าเราไปขับทับเส้นเลนเนี่ยเขาจะหักกลับมาให้เราเดี๋ยวรอถนนว่างๆนิดนึงเดี๋ยวผมทำให้ดู แตะคันเร่งเติมเข้าไปหน่อย โอเค ตอนนี้นะครับนี่เห็นป่ะกระพริบเลย <laughs> เราทับเส้นเลนให้ดูนิดนึง นี่เห็นป่ะเห็นป่ะ เห็นป่ะ เขาก็ยัง standby ตัวระบบ ความปลอดภัยอยู่นะครับผมคือ เนี่ยเขาน่าจะใส่มาตัวระบบล็อกเลนมาให้นะครับ เนี่ยเดี๋ยวเราทับเส้นเลนเนี่ยเห็นป่ะพวงมาลัยมันหักกลับมาให้เราแล้วก็เขาจะขึ้นการแจ้งเตือนแบบกระพริบแบบนี้นะครับ ดีอ่ะตัวระบบความปลอดภัยของเขานะครับผมซึ่งบางคนอาจจะตกใจนะตัวที่ <laughs> หักพวงมาลัยกลับเข้ามายังช่องเลนให้เราเนี่ยบางคนตื่นเต้นได้นะครับเพราะว่าบางครั้งเขาค่อนข้างหักแรงนะ เดี๋ยวเราทับเส้นเลนตอนนี้ไม่เจอเส้นเลนนะฮะ เขาก็จะไม่ได้ขึ้นสัญลักษณ์สีเขียวให้เพื่อนๆเนาะ เราลองทับดู เห็นปะพอเขาไม่ขึ้นสัญลักษณ์สีเขียวนะครับผมตัวระบบก็จะไม่ได้ทำงานอะไร นะครับ บางคนก็อาจไม่ชอบตัวล็อกเลนก็มีนะเพราะว่าบางครั้งเนี่ย เส้นจราจรใน บ้านเราอะครับ มันค่อนข้างอาจจะมั่วครับ แล้วก็บางครั้งเขาไม่ได้ลบออก หรือว่าเส้นถนนบางครั้งมันมาบรรจบกันที่มันเป็นสองเส้นมาบรรจบกันอย่างเงี้ย ตัวรถตัวเซ็นเซอร์เขาก็อาจจะงงๆครับผม แล้วเขาก็จะหักแบบ กระทันหันอะไรอย่างเงี้ย บางคนก็อาจจะไม่ค่อยชอบอันนั้นก็ปิดไปก็ได้นะครับผม เพราะว่าถ้าปิดไปแล้วเนี่ย ตัว ระบบความปลอดภัยตรงนี้เนี่ยเขาจะขึ้นสีส้มครับ นี่ นี่ ปึ๊บ นิยามของเขาผมว่า stop and go ของเขาอ่ะคือน่าจะเป็นการ ไปในความเร็วต่ำแหละครับผม แล้วก็มันจะเคลื่อนไหวไปกับคันข้างหน้า แต่ถ้าจอดหยุดนิ่งนะครับ ก็เคลื่อนไปได้ แต่ว่าเราต้องใช้การกดรีซูมหรือว่าเป็นการใช้แตะคันเร่งเพื่อให้ตัวรถเนี่ยเคลื่อนไปข้างหน้านั่นเองนะครับ เดี๋ยวลองเอาไฟเขียวก่อนเดี๋ยวเราทำให้ดู ใช้งานง่ายครับ ได้ผลแล้วก็อย่างวันนั้นนะผมขับไปแถวแถว สุขุมวิทครับ รถติดมาก ผมเปิดอันนี้แล้วก็ปล่อยให้เขาขับไปแล้วเราประคองพวงมาลัยเอา มัน work ครับผม เวลาติดๆหรือว่าขับทางไกลๆอะไรอย่างเงี้ยฮะ แล้วก็ ถ้าใคร หรือว่าเพื่อนๆไม่ชินนะครับ ที่จะเตือนไว้ก็คือเวลา เราไม่ชินเนี่ยให้เรา standby เท้าไว้ที่เบรกเสมอครับผม 2 ก็คือตัว ระบบนี้เนี่ยจะไม่นิยมให้ใช้ตอนเจอทางโค้ง หรือตอนที่เจอแยกครับ เพราะว่ามันค่อนข้างอันตรายนะครับ แล้วก็ มีอะไรอีกล่ะ ระยะห่างของตัวรถนะครับ ผมจะไม่แนะนำให้ตั้งใกล้จนเกินไป 1 ขีดนี่คืออันตรายมากๆนะฮะต้องแบบใช้เขาบ่อยๆ แบบจนเซียนอ่ะ เราจะรู้ว่าเขาจะใกล้ขนาดไหนเนี่ยระยะ2ระยะ 2 ขีดก็เนี่ยห่างไปประมาณสัก 5 เมตรไม่ใช่ 5 เมตร 10-15 เมตรอะไรประมาณนั้นนะครับ ซึ่งเรียกได้ว่าก็ใกล้แบบที่เราขับในใช้ชีวิตประจำวันอันนี้ก็บางคนอาจจะตื่นกลัวได้นะครับผมก็ตั้งให้สัก 3 ขีดก็กำลังสวยนะครับผม 4 อย่าใช้ตัว Adaptive ในความเร็วสูงๆมากๆนะครับผมเพราะว่าบางครั้งเนี่ยเราอย่าพึ่งเซ็นเซอร์เขามากครับ เวลาเราวิ่งบนทางด่วนอาจใช้ได้ พอช่วงจังหวะสักพ้น 120 หรือ 100 ไปแล้วเนี่ย ผมแนะนำว่าให้เรา standby ไว้อยู่เสมอครับผมเวลาเจอโค้งบนทางด่วนนะครับ หรือว่าโค้งในความเร็วเนี่ยแนะนำให้ปลดครับ เพราะว่าบางครั้งตัวรถเนี่ยถ้ามันไม่เจอรถคันข้างหน้าเนี่ยเขาจะเร่งความเร็วขึ้นไปยังความเร็วที่เราตั้งไว้ครับ อันนี้ต้องการใช้ต้องระมัดระวังนิดหนึ่งนะครับผม ไฟเขียวแล้วนะครับ เราดูว่ามันจะไปไหม นี่ไม่ไปครับ รถคันข้างหน้าเคลื่อนครับผมแล้วก็เขาจะมีสัญลักษณ์ ว่า รถคันข้างหน้าไปแล้วนะ อะไรอย่างนี้เคลื่อนตัวไปได้แล้วนะครับ โอเคเราใช้คันเร่งเติมช่วยเขานิดนึง เนี่ยเดี๋ยวโค้งข้างหน้าเดี๋ยวผม ให้ดูคือที่จริงเนี่ยมันก็เกาะครับแต่ในเกาะนี่ในที่นี้เนี่ยจะแนะนำว่าให้ใช้ในความเร็วต่ำมันก็ยังหาเจอครับผม ในความเร็วสูงถ้าจุดอับหรือว่าช่วงจังหวะแบบรถติดขัดไม่เป็นไรครับแต่ถ้าในความเร็วสูงแล้วก็รถไม่ได้เยอะแล้วก็เราตั้งไว้สูงๆเนี่ยมันค่อนข้างอันตรายนะฮะเห็นป่ะเขาก็ยังเจอคันหน้าอยู่ โอเค เนี่ยผมจะเลี้ยวเข้าซอยผมกด cancel หรือแตะเบรกเอานะครับ เนี่ยระบบใช้ไม่ยากครับผมแล้วก็ถ้าเราใช้ควบคู่กับตัว กล้อง 360 องศาของเขาเนี่ยก็ใช้ได้ดีครับคือที่จริงเนี่ยตัวรถเขามีเซ็นเซอร์รอบคันครับการใช้งานเขาก็จะ จับได้ดีครับผม อันนั้นน่ะคือในจังหวะที่เราขับไปในช่วงจังหวะติดๆยังไม่ได้ใช้ตัว Adaptive นะตัว Adaptive เนี่ยเขาจะ standby แล้วก็เขาจะเจอต่อเมื่อตัวเรดาร์ทางด้านหน้ารถของเขาเนี่ยจับอยู่ในรัศมีนะครับที่เรดาร์มันจับเจอองศาคือพวกเรดาร์ ของตัวรถเนี่ยมันจะมีรัศมีของเขาอยู่ครับถ้าตัวรถหรือรถที่แทรกเข้ามาหรือว่ารถที่ปาดเข้ามาของเราเนี่ย ไม่ได้อยู่ในเรดาร์มันก็อาจจะไม่เจอนะครับอันนี้ ผมเล่าให้ฟังก่อนเพราะว่าในรถแต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้อเนี่ยตัวเรดาร์จะมี ระยะและองศาที่จับเจอของตัวรถไม่เท่ากันนะครับผมอันนี้ก็ เตือนไว้นิดนึงเป็นทริคเล็กๆนะครับผมที่จะมาแนะนำให้เพื่อนๆได้ฟังกันเพราะว่าตัวนี้เนี่ย ผมอยากให้เพื่อนๆได้ลองใช้กันจริงๆอ่ะ มันทำงาน work จริงๆครับผมแล้วก็ค่อนข้างมีประโยชน์จริงๆ โอเค ก็วันนี้นะครับผมต้องขอขอบคุณทาง BMW Thailand มากๆเลยครับที่นำรถดีๆอย่างนี้มาให้ผมทดสอบเนาะ ฝากเพื่อนๆนะครับผมติดตามช่อง Wongautocar ด้วยนะครับ โอเค ก็ฝากเพื่อนๆติดตามช่อง Wongautocar ด้วยนะครับอยากให้ Wongautocar เนี่ยนำรถรุ่นไหนมาทดสอบหรือรีวิวนะครับผมก็คอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับวันนี้พอดีแวะมาตลาดให้คุณแม่เนาะ โอเค นะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ โอเคครับ ก็ ถ้าเพื่อนๆชอบนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ให้ Wongautocar ด้วยนะครับ อยากให้ Wongautocar เนี่ยนำรถรุ่นไหนมาทดสอบ หรือรีวิวฟังก์ชันไหนนะ ก็ สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับ ยังไงวันนี้ Wongautocar แล้วก็ BMW 630i GT M Sport นะครับ ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ